เอ๊ะ เจ้าเป็นใครกันแน่ พวกเจ้า ข้ามาที่นี่เพื่อส่งจดหมายทางการตามคำสั่งของอาจารย์หลิวจากสมาคมการเล่นแร่แปรธาตุ อาจารย์หลิว อาจารย์หลิวคนนั้นใช่ไหม ทำไมท่านถึงได้ให้คนมาส่งจดหมายในเวลานี้ อาจารย์หลิวกล่าวว่าหยางเฉินเป็นสหายที่ดีที่สุดของท่าน แล้วท่านยังต้องการให้อภัยหยางเฉินจากการลงโทษในครั้งนี้ อะไรนะ หยางเฉินเขาเป็นใครกันแน่ ทำไมอาจารย์หลิวจากสมาคมการเล่นแร่แปรธาตุยังต้องช่วยเขา นี่ใช่อาจารย์หลิวจริงๆงั้นเหรอ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้ส่งสารจากสมาคมนักรบมาถึงแล้ว เอ๊ะ ทำไมสมาคมนักรบถึงได้มาที่นี่ นี่คงไม่เกี่ยวข้องกับหยางเฉินอีกหรอกนะ ท่านวู่ซานเฮอประธานสมาคมนักรบมีคำสั่งมาว่า ถ้าหยางเฉินยังศึกษาที่สถาบันแห่งนี้ สถาบันแห่งนี้จะไม่มีการลงโทษอะไรทั้งสิ้น อะไรกัน นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นใช่ไหม ท่านวูซานเฮอส่งคนมาละเว้นโทษหยางเฉินงั้นเหรอ เบื้องหลังของหยางเฉินเขาเป็นใครกันแน่ หยางเฉินมีระดับพลังที่แข็งแกร่ง แล้วยังได้รับการสนับสนุนจากสมาคมการเล่นแร่แปรธาตุและสมาคมนักรบ คนอยู่เบื้องหลังของหยางเฉินนี่จะสุดยอดเกินไปแล้วนะ มีคำสั่งพระราชกฤษฎีกาลงมา ตามพระราชกฤษฎีกาขององค์จักรพรรดิหยางเฉินนั้นเป็นเสาหลักของประเทศและจะไม่มีการลงโทษอะไรทั้งสิ้น ปะ เป็นไปไม่ได้ หยางเฉินรู้จักคนในราชวงศ์ได้ยังไงกัน และตระกูลยี่จะไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ไม่ต้องพูดถึงแม้แต่ตระกูลยี่ แม้แต่สถาบันแห่งนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เจ้า จะปล่อยให้คนข้างนอกรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ได้เด็ดขาด ยกเว้นคนที่อยู่ในห้องนี้ อะ เออ นะ แน่นอน ข้าจะไม่บอกเด็ดขาด ถ้างั้นข้าขอตัว เวรเอ้ย ตระกูลยี่ของเราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ท่านคณบดี ข้าต้องการให้ท่านทำยังไงก็ได้ให้หยางเฉินไม่มีความสุขในสถาบันแห่งนี้ เฮ้ย ปล่อยมันไปเถอะ ยิ่งพวกเจ้าอยู่ไกลจากมันได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดี ข้าต้องขอบคุณพวกเจ้าจริงๆที่ช่วยเหลือข้าไว้ หยางเฉินเจ้าไม่ต้องเจียมตัวก็ได้ ดูเหมือนเจ้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกข้าเลยสักนิด ทำไมสมาคมนักรบ สมาคมการเล่นแร่แปรธาตุ สองสมาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนี้ ถึงต้องมาช่วยเจ้าด้วยนะ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ เอ๊ะ อะ เออ คือ อาจารย์หลิวหยู ข้านึกได้ว่าข้ามีธุระที่สำคัญต้องไปทำ ข้าขอตัวกลับก่อนนะ เอ๊ะ อะ ข้าลืมกระเป๋า ลาก่อน ข้าน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ อาจารย์หลิวหยู ข้าก็ขอตัวก่อนนะคะ ระวังตัวด้วยนะ หลิงยู่หยา เอ๊ะ เจียงหนานบอกให้เจ้าไปพบ ข้าไม่ว่างน่ะ เจียงหนานเขากล่าวไว้ว่าถ้าเจ้าไปพบเจียงหนาน เจ้าจะได้รับอนุญาตให้ออกจากพันธมิตรสวรรค์และโลก เอ๊ะ จริงเหรอ ก็จริงนะสิ ด้านบนสุดของหน้าผา นี่คือสเต็กเนื้อชั้นยอดจากเมืองเทียนฉานครับ เจียงหนาน และนั่นเป็นตับนกยูงจากเมืองหยุนเชียงครับ และจานนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอื้อ น่าเสียดายที่ข้าไม่มีพ่อครัวที่เหมาะกับรสนิยมของข้าเลย เฮ้ย ดูนี่สิ มันแย่มาก เจียงหนาน หืม ในที่สุดเจ้าก็มาสักที มานั่งนี่ มาทานอาหารกลางวันกับข้า เจียงหนาน เจ้าเรียกข้ามาทำไม เจ้าต้องการอะไรจากข้า ทานกันก่อนเถอะ แล้วค่อยคุยกันทีหลัง ลองทานจานนี้ดูสิ มันดูน่าอร่อยมาก แถมยังเด้งดึงอีก ข้าไม่หิว เจ้ามีอะไรก็รีบพูดเถอะ ข้าต้องรีบกลับบ้าน เอ๊ะ ไม่มีใครกล้าที่จะไม่เชื่อฟังข้า ก็ได้ ดีมาก อาหารมื้อนี้มีแต่เนื้อชั้นหนึ่งเลยนะ ละหรือว่าเจ้าเป็นคนที่ฆ่าเฝิงปู้เย่ ข้าก็แค่กำจัดขยะไร้ประโยชน์ก็เท่านั้น มันทำให้พันธมิตรสวรรค์และโลกต้องมีมลทิน ดังนั้นข้าเลยเอาเนื้อของมันมาทำเป็นสเต็กซะเลย เจ้า เจียงหนาน เจ้า โหดร้ายเกินกว่าที่จะเป็นคนแล้ว ฮ่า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  หลิงยู่หยา เจ้าโง่หรือเปล่า เจ้าเชื่อในสิ่งที่ข้าพูดด้วยงั้นเหรอ ข้าจะไปกล้ากินเนื้อคนได้ยังไงกันเล่า เจ้าหลอกข้างั้นเหรอ ข้าอยากให้เจ้าพาหยางเฉินมาพบข้า เจ้าจะทำอะไรกับเขาเหรอ?